มันมาดูดดินในนี่เปิดมาเลย แถวนี้นะ
โอ้หมดหกซาจะ ซื้อแฮวแล้วบัดนี้เนาะแฮวมา
กับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านที่ตามรับชม ตอนนี้ก็ถือว่ายามแลงทุกคนเลย ว่าสิพาเดวออกไปหาอยู่หากิน ว่าสิพาเดวพู้นแหละเลาะไปทางตาขะแดงพี่แล้วพู้นแหละ มื้อนี้นะ โอ้มืดผลนะทุกคนมาเลย มืดครึมๆมาเลย อาจจะขี้ตกหรือไม่ตกแล้วไปตามไปชี้ไป ตอนนี้ไปหาเลาะละแรงก็ทุกคน พาดังพัมพัมอยู่ไปหาเลาะละแรงกะ จักว่าฝนที่ตกห่ำก็บ่จัก ตอนนี้เฮาดง พาดังพึ่มพึ่มอยู่ทุกคนเลย น่าจะตกนะฝนนะ ที่ได้เลาะไปเลย ตอนนี้เฮามาฮอดป่าแล้วฝนก็ตกทุกคนเลย โอ้ไปละแรงท่านฮอดเชื่อฝนห้ำละ มากินนี่ก็พอกเหาะสองโตไปได้ มันขึ้นปลายๆพุ่น ฝนตกทันเอินอยู่ น่าจะตกอีกผลนี่นะ ก็น่าก็เอาแม่มันแล้วแหละกันเห็นนี่เลย ถ้าเลาะมากินนี่พอหอยหมูตามทางนะ สองสามบ่อนผู้มาความทางนะ ขอในบทนี่ยังไม่ออกอยู่ ตอนนี้ลมผลมาอีกแล้วทุกคนเลย ว่าเพิ่นที่ย่าตกก็บ่ย่า ลมมาแห้งมาแห้งมาอยู่ ว่าจะพาเดี๋ยวไป ฮะ พาเดี๋ยวไปหาห้างแฮวก่อน ไปหาละเลง ไปพร้อมนะ เพราะว่ามันมีกกกระบกกกนึงทุกคนเลยใหญ่อยู่แถวนี้ มาพัด เห็นบ่อนหมูรุดทุกคน นี่ โอ้ โต ใหญ่อยู่หมูนี่นะ แต่ว่ามันมาจอบกินมะกะบกแถวนี้ มันมาดุดพร้อมได้เลย หมูทุกคนเลยมาหาดุดแถวเลดานนี่ ปอตัวหมูมันอ่อนนี่นะเนาะ นี่ หมูมันอ่อนหลายโตได้มันมาหากินมากระบกนี่นะ พวกมันรุดเต็มหมดเลยทุกคนเลย มันสิเป็นเลดานเป็ดๆแน่แถวนี้ มันรุดไปแถวนั้นก็เต็มหมด หมูนะ ว่าสิหาบ่อนสิเฮ็ดเชอะ ปอตัว มันมาดุดดินเน่ๆนี่เปิดมาเลย แถวนี้นะ หมูน้อยหมูใหญ่ หมูนี่ระดับ 6-7 โตคุณหมูนี่มาดูดกินนะ สิได้ไปหาโลละแรก ตอนนี้ก็ ถือว่ายามมันแรงทุกคนเลย จะได้ลัดดง เฮาเลาะแถวดงนี่แหละ บางทีพอหมูเจอหมูนะ เลาะดงมาทุกคน เลาะมาตามแลดานนี่ บางทีพอหมูนะ ไปตามเลนี่เลย ตอนนี้ก็ถือว่าแยกย้ายเดี่ยวไปทุกคนเลย หาเลาะละแรงนะ หาเลาะเกมมือบอดเลย โอ้ยังบ่ทันมานไปยัง น่าจะเป็นเชียงไอแท้ ทีมงานนะ ในภาพไปชื่อเพิ่น เห็นห้อยเพิ่นไปก่อนเลย คอยกะสิได้เลาะมือทุกคนนี่มืดละ ได้หรือไม่ได้กะเดี๋ยว เลาะมือฮอตบอนพุ่นแหละ ตอนนี้ยังไม่ทันได้พี่เลยอยู่ ตอนนี้ค่ำมืดแล้วทุกคน โกบอกนะเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าเลาะมาฮอดห้วยติวได้ โอ้ประมาณทุกคนเอ้ย สิได้ย่างทางเลาะมือเลยบัดนี้นะ บางทีบ่แลงอาจจะได้พาเดไปหาการ เพราะสิพาเดความมัน พระแกงคือกระบ้าไปเลยทุกคนเลย ตอนนี้ก็ถือว่าเมื่อยไปแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวจะได้เลาะมือบ่อนก่อน วันนี้น่าจะ ได้กินของเก่าทุกคนเลย ถ้าว่าพี่ได้เพื่อกะมาหาลาบชิ้นหมูกินนะ ยังดีแต่ มีชิ้นหมูอยู่ บรรยากาศยามแลงๆนะถือว่า งามดีอยู่ จะได้เลาะมือก่อน เริ่มค่ำเริ่มมืดเลย ว่าชี พาเดไปหาการทุกคนเลย ทุกคนเลย เสียงนกฮ้องอีแซวหาบนนอนนะ มาพอกเหาะบ่สำคัญนี่ จากมาพี่เรื่องมาขะเนินทุกคนเลย ไม่มีใครเลยกินเลย โละมานะ มันไปตอนแรกนี่หมูนะ นี่ หากินยามทางเลย แต่ว่ามาความมาดงนี่ หมูไปตัวเดียวหมูนี่นะ เพราะว่าน่าจะมีโคกบกอยู่ในนะ หมูนี่มาแต่บน ยางนำทางเลย ปอไงนี่ทุกคนนี่ ตอนนี้ก็ถือว่าค่ำมืดเลย โอ้เมื่อยางเลยยังมีฮอตบอลอยู่ทุกคนเลย พาไปชิวกัน น่าจะเมื่อก่อนเลย หมูก็ เห็นแต่ห้อยมัน เพื่อได้รู้จักราคาหนึ่ง ตอนนี้ก็เฮามาฮอดบัดอยู่บัดเศร้าละ พอดีมืดมาฮอดบ่อนทุกคนเอ้ย ตอนนี้พาเดว มาฮอดบ่อนแล้วทุกคนเลย ว่าจะพาเดวไปการไปนำหัวหน้าดอนเพิ่น หัวหน้าดอนเพิ่น สิพาไปไกลนะ ว่าสิพาเดวความไปพระแก้มเต้าไปแล้วทุกคนเลย ไปด่านงัวจ้อยไปแล้วเพิ่นโซนไปนะ ไป ติดตามไปเบิ่งกันเดทุกคน เพราะว่าปีกายปีชื่นนี่เพิ่นได้หมูลายได้เพิ่นไปทางนั้นนะ หมูนี้ ถ้าว่ามันแดดนี่มันอาจจะกิน มากระบกนะ เพราะว่า มากระบกหลายอยู่พุ่น ป่ะป่ะป่ะ
เดี๋ยวกินข้าวกันเท่านั้น
กำลังหึนนี่
คืนบ่
ไปกันพอคอยเด้อเฮาเด้อ
เออ
คอยเฮ็ดแท็บชะม้อยเบิ่งนี่
อยากขาสั่น
หน้าพักก็มีโอ้ นี่
โอ้พักผู้
พักตาก้อนได้บ่เลยนะ
นี่
แม่นมาเอานี่เพื่อเสานะ
ไม่ได้นะพักนะฟังอะไรอย่างนั้นบ่
เชื่อจักรับหุ่งนะ
ย่างนั้น
เขาโคกะนี่
ตัว มากินตำหุ่งนำหัวหน้าดอนเพิ่นยังไปพาเดไปหาการกะ
ที่พาออกหาการพาประวัติไปเบิ่งหมูการหมูว่าเห็นได้เลยมันกินมากระบกได้เลย กับหิวข้าวนะปืนพออันเห็นเลือดกับอันติดหมูปลานะแต่เรามีแห้งเนาะ
อืม <laughs> บวาดชวนประกาศจิรอโลด
แม่นบ่ตับชีบ่
ปาไปว่าการจิรอมากินแรกโอ้ย
โชดไปเอาบ้างเขาวิบายบ้าง หลายรีบกินมาใหม่นะ บาง
ไปการเห็นบ้างไปยิง
บางน้อยทั้งหมด
โย
ละพอองได้ใน่กับพ่อบางของไปมัน
น้อยก็ดิ หมดทงซาจะ ซื้อแฮวแล้วบัดนี้เนาะแฮวมา
ไปแรงเอาหมูแล้วไปแรงเลย
เอ๊ะ ขอกินหมูบกมีรุ่นอยู่แล้ว
โอ้ตาไปชื่อตกอูแหละพูด โอ้โหอูขาดบ่ รุด เอาดูเพิ่น
คนตุ้ย
ขี่โอเดนโอเดนอยู่ก็รุดล่ะ
คือบอนะพวกที่ถุยนั่นคือวิรุธ
ตำหุง ตำหุงอยู่ป่าตอนใหญ่ก็แซ่บ
สนหน่อยเบอร์ครับ
เมื่อมาขามมาอยู่ป้าที่ส้ม
ตอนนี้กินข้าวกับตำหุงกะ พาได้ออกไปหาการทุกคนเลย พนาดอนเพิ่นพาไปไกลได้มันนี่ได้
จับทางไป เป็นยามได้ก็อยู่บ่พากันนอน คนเงียบทางไป
นกเขาทุกคนเลยนพาไปชิวเพิ่น เอามาคอดฟาดเจอ โอ้ยังตีอยู่ได้นี่ได้ ท่านตายคาโค พี่ชบมันคอยตับโลด พอดีการทุกคนเลยไปทางเช่นนี้ บัดเกลบัดมานะเกลมาทางเช่นนี้ ไป น่าจะความนี้ยันความนี้ยันความไม่ได้พี่จัก พังเสียงน้ำตกรื่นอยู่
เอาเข้าไปนำเนาะ คักได้
ตอนนี้พาเดียวมวยการและพาเดียวมานอนอยู่ด่านนี่ทุกคน จะไหนพาเดียวย่างต่ออีกนอนแห้งก่อนเปล่า
แห้งก่อนจักน้อยเมื่อยไปเลย
โอ้ตาไปชิวเพื่อนกัน
นอนขึ้นฮอดผู้สาวสำน้อย
นอนนี่แจ้วิชาเมื่อไปเลย
ชิว
จะไหนยังพาเดียวเลาะการไปต่ออีก ตอนนี้ก็ พาเดียวนั่งจะพักอยู่หันทุกคน แล้วก็พาเดียว การไปต่ออีกแบบนี้นะ มาตีนกเขาทุกคน ได้อีกแล้ว ไปสามตัวเลยไปการนี้นะ
จับเอาไปนั่งตัวจับ
กาจับบ่
โอ้
เล็บมันยุ่มเลยได้ ตอนนี้ก็ พาเด็กเลาะมือทุกคนเลย ไปหาการก็พอได้แต่นกเขานะ ได้นกเขาสามตัว ฮอนดาดอนเพิ่น ไปผู้เดียวนะ เพิ่นไปการไปต่ออีก คอยเลาะมากับนายพรานประชิวนะ